อโลซิ่งพี่น้องเอ้ยพวก งามเลยพี่น้อง หนาเนาะแผ่นแบบนี้นะเนาะ
เอิ้นหาบ่เห็นบ่อยู่บนผักขะแยงบ่นะ
แม่น อยู่ทงหน้ากับบ่เห็นบ่แม่นเข้าป่าแล้วบ่จักพี่น้อง
แต่ละมื้อคันบ่เห็นแม่จอยนี่เข้าป่าเข้าป่าไปยังเข้าป่า
ย่านว่าเราเข้า ไปเก็บนะ
ไปหา
โอ้เดี๋ยว โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะเยือนแม่จ่อยเด้อพี่น้องเนาะโดย มาเปิดคลิปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกะทาง สร้างเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นคาเวียกอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยก็เลยงดมื้อหนึงพี่น้องพังเบิ่งมื้ออื่นเนาะว่าเพิ่นสิมาหรือบ่พี่น้องเอ้ยโดย มื้อนี้ก็เข้ามาหาเพิ่นตอนสวยๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ทางแม่จ่อยเพิ่นก็ ตำข้าวปุ้นสู่กินพี่น้องเอ้ยเนาะตำบักหุ่งอะไรพี่น้องกินเที่ยงพี่น้องเอ้ยพอดี แบบว่างดเนาะมื้อนี้ก็ยังบ่ทันเฮ็ดหยังพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกในเฮือนเพิ่นหั้นแหละเนาะโดย ได้ยินว่าเพิ่นสิไปเก็บมะกอกพี่น้องอยู่ป่าพุ่นแหละเนาะ โดย มื้อนี้ก็ยังบ่ทันมาพี่น้องสร้างเพิ่นก็มีแต่สั่ง หลังคามุงอีหยังมาแล้วพี่น้องวานนี้เนาะอ้ายพามีเพิ่นสั่งพี่น้องเอ้ยโดย ก็เลย งดพี่น้องสร้างเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ก็โดยเดี๋ยวน้องราตรีก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าแม่จ่อยเพิ่นไปเก็บมะกอกบ่พี่น้องเนาะโดยพี่น้องเนาะเปิดภาพมากับพี่น้องพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ สร้างเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ก็เนาะเพิ่นก็ ความคืบหน้าพี่น้องเอ้ยก็มื้อนั้นอันหลังจากที่ว่าเพิ่นเมื่อหั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็ ตอกไม้เพิ่นสิใส่อันนี้เนาะแล้วก็เพิ่นก็เมื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลังกะสีหลังคาแนวมุงก็เพิ่นสั่งมาตอนแลงเนาะเพิ่นมาส่งยามแลงพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นแผ่นอัน เซลล่าบ่พี่น้องหรือแผ่นอิหยังเนาะ สีงามงามพี่น้องเอ้ยอ้ายพามีเพิ่นไปสั่งวานนี้เนาะเพิ่นมาส่งพี่น้อง เป็นสีเทาบ่หรือสีอิหยังเนาะ งามแฮงเลยพี่น้องอันนี้เนาะ แต่ว่าระวังเนาะมันหักไวอันนี้นะ เพิ่นมาส่งช่วงแลงๆพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นโครงงามแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ ถ้ามุงนี่แฮงสิงาม แต่ว่าหลังกะสีแนวมุงนี่ก็ แผ่นอโลซิ่งพี่น้องเอ้ยพวก งามเลยพี่น้อง หนาเนาะแผ่นแบบนี้นะ แม่จ่อยเพิ่นอาจจะไปเก็บอันมะกอกอะไรพี่น้อง สิเข้าไปเก็บมะกอกนำแม่จ่อยเพิ่นเนาะ บ่เห็นเพิ่นพี่น้องอยู่นอกนี่ก็เนาะเพิ่นอาจจะเข้าป่าแล้วบ่จักพี่น้องคือสิเงียบๆเนาะโห บ่มีพี่น้องไอ้กี้นี่เห็นเพิ่นอยู่เนาะไปไวได้เพิ่นกับพี่น้องยันค่ำก่อนเนาะ เดี๋ยวสิไปหาห้องหาเพิ่นก่อนพี่น้องว่าเพิ่นอยู่ไสเนาะแม่จ่อยนี่โอ้ไปไวแท้เนาะอันนี้ ไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาพี่น้องผู้เอื้อแหลมเพิ่นกันเนาะเอาสบายดีเด้อแหลม
โดยสบายด
เอาสบายดีไอ้พามี
ี
สบายดีพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคน
โดย
มาพี่คือเก่า
หอบลูกหอบเต้าพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บ่เห็นเพิ่นซ้ำพี่น้องอยากไปไสเนาะ
มาหาแม่จ้อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ บ่เห็น เอิ้นหาบ่เห็นบ่อยู่บนผักขะแยงพุ่นนะ
แม่น อยู่ทุ่งนาก็บ่เห็นบ่แม่นเข้าป่าแล้วบ่จัก
บ่เห็น
แต่ละมื้อคันบ่
พี่น้อง
ย่านว่าแล้วเขาไปเก็บนั่น
เห็นแม่จ้อยนี่เข้าป่าเข้าป่าไปหยังเข้าป่า
<laughs>
ไปหาเก็บมะกอกบ่จังเนาะ
ไปเก็บมะกอกอีหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แต่ว่าอันนี้บ่รู้จักเอาเพิ่นไป
อะไรพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้เนาะบ่าวพามีก็ว่าอันมีแม่เนาะเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเอ้ย
อ๋อโดย
แม่เพิ่นเคยฝากอันให้บ่าวพามีเป็นสะพานบุญให้แต่ก่อนนั่นแหละ
อืมโดย
แนะนำว่าพาแม่จ้อยปลูกผักพี่น้องเอ้ย เพื่อว่ามันก็ไคกว่าผักขะแยงหลายเนาะ
โดยถ้าผัดได้เห็ดกินก็ได้เนาะปลูก
แม่น
แม่น
ผักผัดได้ออมได้แกง
อืม
บ่ได้มีแนวเฮ็ด
ได้ลวกกิน
ปลูกผักขายแล้วก็หาซื้อแยงมาขังไก่เพราะว่าเรายังบ่มีรั้ว
กินบ่เบิดก็ขาย
โดย
พี่น้องเอ้ย
นี่
แม่น
แล้วก็หาปลูกผักขายพอได้อัน กำไรเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่าเนาะพอได้ตื้มกันไคกว่าไปหาผักขะแยงเพราะว่ามันเริ่มเบิดแล้ว
โดย
สิหาให้เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้า
มันก็สิมาเฮ็ดซอยลาวแหละพี่น้อง
แต่ก็เว้ากันแหละแลงวานนี่พี่น้องแม่จ้อยก็ว่าสิปลูกผัก
โดย
มามื้อนี้หั้นบ่เห็นยันไปเก็บอันมะกะทันบ่
อืม
เรียกมะกอก
คือ
มะกอกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
มะกอกคือสิแม่น <laughs>
ลมเนาะ
แม่นอะไร
โดยมันลมพี่น้องสิ
สร้างก็มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน
แม่น
เพิ่นค่าเฮ็ดสังฆทานพระเข้า
โดยโดย
อยู่เรือนเพิ่น
เดี๋ยวสิเข้าไปก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
กับ
ไปหา
ไป
อันพอดี
เพิ่นก่อน
โดย
เลยวันนี้ไปหาเก็บมะกอกซอยแม่จอยพี่น้องเอ้ย
ไปๆไปหาเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้อง
โดย
เข้ามาแล้วบัดนี้เนาะ
ย่านแม่น
แม่นบ่ตัวน่ะบ่จักเนาะ
เป็นจังได๋สิเอิ้นหาเราเด้อ
มีฮอดอันเหิบเขียดพุ่นเนาะอันนี้นะ
น้ำมาเร็วน้องแล้วพี่น้อง
เห็นน้ำก็ว่าน้ำเพิ่นว่าพี่น้อง
น้อง
ไป
ดินอันนี้มึงเลยดินพระเจ้าได้นี่เนาะ เขาก็เป็นรักตัวใครตัวมันเพียง น้ำนองลูก
น้ำน้องเขาเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
เวลาด้วยน้องละตี
แม่จ้อยเพิ่นอยู่ทางนี้บ่เนาะ
อันนี้ก็กกกระทานอันนี้ที่มันก็คือกันกับกกนั่น
อ๋อคือสิหวานคักเนาะเบิ่งนี่
คือว่าหมางใหญ่แท้นี่นะ
แม่นบ่
เพิ่นก็เด้อพี่น้องเลย
คือกันบ่จัง
แนวอันนี้
ซิมก่อนเนาะ
เบิ่งปิดให้อาเที่ยวก่อนนี่
อืม หวานหวาน
บางอาเที่ยวเอาลูกมาบอกเที่ยว
หวานผาดๆแม่จ้อยเอ้ย
เอิ้นเพิ่นก็เด้อ แม่จอย แม่จอย
โอ้ผู้เสียง
ป้าเนาะ
<laughs> เสียงอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ย
แม่นอะไรพี่น้อง
<laughs> เห็นแต่ป้ายนั่นต้นมะกอกเนาะ บ่เคยเข้ามาได้เนาะหากะเข้ามาเทื่อแรกพี่น้อง
เข้ามาเถอะแรกมีแต่เบาพอมีไปทางใดบ้าน
อืม
ทางนี้ไปจักนี่
ทางนี้บ่
จังแล้ว
เฮาก็บ่เคยเข้ามา <laughs> บุป่าบุดงมาหาเพิ่นพี่น้อง ไกลเติบได้จากอันนั้นเพิ่นเนาะ
ประมาณในป่า
เพิ่นก็เข้ามาผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถ้าแต่มีน้องละตีเขามาเป็นหมู่ ในทางนี่พ่อ
แม่นแหละแม่นแหละ นี่เพิ่นหอมอยู่ อ๋อเหมือนเพิ่นอยู่แถวนี้บ่โอ้เดี๋ยว <laughs> คิดว่าเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเห็นแต่หัว
หาอยู่ เนมก็มากอกได้ผู้เทิงผู้
อืม โดยว่ามีน้องมานำบ่นี่
มาน้อยถึงจะมานำพี่น้อง
โดย สบายดีได้อแม่เด้อ
โดยสบาย
สบายดี
โดย
แม่มาหาเก็บมะกอกลูก
อืม ได้อยู่บ่เลย
ได้อยู่ยังเลาะบ่ทั่วซ้ำ
อืม
อันนี้เนาะคนกอกพี่น้อง
โน่นได้ผ่ากินในมะกอก
โดยโดย มีเรือใหญ่ๆได้อพี่น้องมาเกาะก็ได้
เจ้าที่ได้มากอกพี่น้อง
เดี๋ยวพาเพิ่นเข้ามาเก็บเนาะผู้ มีหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยผู้
ป้าผู้พี่น้อง ที่หลายเติบเลย
หลายๆพี่น้องเอ้ย อ๋อไกลจากเฮือนเติบได้เนาะอันนี้นะ
โดย
ผู้น้องละตีเก็บได้หลายเติบ
เด้หน่วยใหญ่เลย
พอดี
มะกอกซีน
อืม
เสร็จตำมะฮุงพี่น้องมีเจ๊ ตามเพื่อนมากอก
โห ป้าพี่น้องเอ้ยผู้มากอกเนาะ
มาก็เลยถือผ้ามานำมาผ้ากินหน่อยมัน
หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
เอายังน้อยตอนยังน้อยเขาก็ผ่ากินเท่าใดเนี่ย ผ่าเลยก็เอาไม้จิ้มเนาะมาเจอเนาะ มันก็มีข้างในมันเลยพี่น้องนวลข้างใน
เออหมาเพิ่นก็ตุ้ยๆ
มันแม่งเลยบ่ได้ซับ หาโลกเก็บปะ
เก็บมะกอก
โอ้ยวัดเอ้ย
โอ้โหสอดพูดเลยพี่น้อง
เป็นไข้หวัดระบาด
ก็ไปทางนั้นทางใดเนาะนั่น
มีสวนทางใดเนาะอัน
รวมพระเจ้า
ดินไผทางนี้
บ่ฮู้แล้ว
เออ บ่เคยเข้ามา
เคยเข้ามาจะเที่ยวนะ
เป็นหอม
ก็มากอกสูงสูงค่ะ
ดกเนาะมะกอกกะ
มาบ่อยากทันงัวโอ้ย
เอองัวเอาไปกินก่อน <laughs> เห็นมันเลาะเก็บพี่น้องไอ้มะกอก
ก็มาเก็บมากอกนะพี่น้องเก็บมากระทานแล้วก็เก็บมากอก
อืม มาหน่อยเพิ่นก็มานำ ป่าหกๆบัดนี้ก็มีงัวด้วยเนาะ
ว่ามันมาโกกข้างมาจุกมา
นั่น
นี่ต้องกูมาสิงของไม้ เก็บมาด้วยหากัน
ระวังมันหล่นใส่หัวลูกเด้อ
ป้าหล่นใส่หัวไอเที่ยวเดี๋ยวพวกเอง
เอาลูกเขาป่าเขาดงน้ำแล้วบะ
หมุน
โอ้ยเก็บลงมาน้ำที่ถึงแล้ว
และ เอาแม่
โดย
โอ้ได้หลายเติบไว้ได้อหะเนาะ
โดย
เบิดนะได้เท่าใดแต่เก่าเคยขาย
แต่เก่านะ
โดย
ประมาณ30นี่แหละ
โอ้ เกือบ
20,000 30,000เนาะ
เกือบครึ่งกระตาเนาะพี่น้อง
โดย
หลายเติบอยู่
เฮ็ดเป็นถุงแล้วก็ขายพี่น้อง
คันเห็ดทงกะทงเท่าไรทงหา
อืม
3,000พี่น้อง น้อยพอตุ้ยลุยอยู่
นี่
เลี้ยงไว้พอได้เห่าพี่น้องแล้วอยู่สองคนกับหลานแล้ว
หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
น้องละตีละเก็บกอกซอย ซอยแนะนำพี่น้องแล้วน้อยก้มบ่ได้พี่น้อง
นี่เทลสิก้มน้ำ
นอกจากปล่อยก็ลงมาเดียวเนาะ
เออ ข้างนอกพวกก็มีเด้อค่ะ
อ้าว
อืม
โค้งปักใหญ่เลยพี่น้อง
พี่น้องมนปลาเก็บมะกอกเนาะ
โอ้ยหลายปีแล้วลูกเอ้ย
โค้งประกอบโค้งใหญ่เลย
เออ หลายปีเลยพี่น้องเพิ่นว่า
มันประกอบมันหลายปีแล้ว
ลายปี
อยู่กลางป่าเนาะ
อยู่ในป่ พี่น้อง
หน่วย
ต้นมะกอก
แต่เก่านะ10หน่วย1,100เดะ
เจ้าเคยซื้อ10หน่วย1,100
เราแต่เราเก็บขาย
เจ้าเก็บขายตะกี้นะ
โอ้ยไปหาเลาะ
ป้าพี่น้องเนาะ
แต่เราน้อยนะ
น้องราตรีตอนยังน้อยเพิ่นเก็บขาย 10 หน่วยพัน
10 หน่วยพันเดียวพันกีบ
10หน่วย
แม่น
10หน่วยต่อ1,100พี่น้อง
ไป เลาะพู้
หาเก็บมันน้ำใบไม้
เอิ้นหาเพิ่นเอิ้นแท้เอิ้นว่าพี่น้อง
มันมีหญ้าอันบ่แม่นพี่น้อง
บ่รู้ว่าเพิ่นเข้ามาเก็บมะกอก
มีใบไม้นะพี่น้องแล้วก็หาเก็บเอามันอยู่ข้างลุ่ม
<laughs>
มันหล่นแล้วมันก็หอมเนาะหอมมะกอก
อืม อันใส่แจ่วพี่น้องแซ่บแล้ว
ใส่แจ่วใส่ตำบักหุ่งใส่ต้มปูต้มปลา
เพิ่นมาเก็บผู้เดียวเพิ่นก็ถือผ้ามานำเนาะ
แซ่บเบิด ทอดปูทอดปลาก็ได้
โอ้โห มาผ่าอันในมะกอกทีนี่
โดย
ผ่าค่ะมัน
อืม
โอ้ยวัดนี่
เบิดเลยเลยนี่เนาะ
ยัง
เอาเก็บก็ได้หลายเติบเลยได้หล่นเลย
เก็บเครื่องกระตาพี่น้อง
ประมาณเดือนหน้านี่เพราะมันชุกหลายนี่หล่นซ้ำสิว่า
อ๋อเดือนหน้า
เดือนหน้าไป
อันนี้มันยังบ่สุกปานใดเนาะ
มันเป็นผู้เอาไปอยู่เทิงผู้พี่น้องเลย
ตอนนี้ยังดิบยังเหิมอยู่
โดยพอดีแล้วเผื่อเมื่อเอาเมือเฮือน
ส่งไปแล้วไม่เห็นกันได้ ถูกมากนะคุณน้องราตรีเอาบ่ได้
คือใด
อันนี้นะ โอ้ใน
เอออยู่ในน่ะ หน่วยใหญ่เนาะ
แต่ละไม้ก็มี
เก็บมะกอกพี่น้องเก็บมะกอก มาหน่อยก็เข้ามานำเจ้าของ
มาหน่อยไม่ย่างเจ้าของแล้วมาหน่อยก็ได้
อืมเก็บซอยแม่เพิ่นก่อนพี่น้องพุ ลมแล้วมันก็หล่นอยู่ดอกเนาะ โอ้ โอ้ ถ้ามันลมแรงนี่ก็โอ้ซ้ำสิหล่นเนาะ อยู่ในป่าพี่น้องมาช้าก็งัวเก็บกินก่อน
มาทราบบ่ทันเมีย <laughs> งัวเขามาเป็นชิบเป็นเช้าคน
ตอนเช้าก็ต้องมาแต่เช้าเนาะแม่เนาะ
แบ่เขากินได้เหลือ
อืม ต้องเก็บแต่เช้าพี่น้อง
งัวแบ่
ช่วงนี้กำลังมีแนวขาย
เพอตกลงมาครับ แบบว่าใบไม้นี่ปกไว้ดิ
บ่เห็นแล้วเนาะ
เออ
<laughs> ใบไม้ปกไว้มะกอกก็ได้ เด้เออ นี่ตัวนั้นก็
เออ
บ่อยากเห็นเด้พี่น้องเบิ่งบ่คักก็ได้มะกอกกันเนาะ
ไม่ใช่เลย ปก
<laughs> เด้ๆอันนั้นแหละ
ใบไม้ปกก็บ่คืออยากเห็น
อืม
ใบไม้ปกคันเฮาบ่เบิ่งคักๆนี่บ่สิเห็นดอก
มันก็สีคือใบไม้น้ำที่
ใบไม้ลายตกลงมาครับใบไม้หุ้ม
ใบไม้กระปุก
เออ
น่ะ
มาเลย
ต้นใหญ่เด้อพี่น้องมะกอกก็เนาะเด้ บ่ได้อยากเห็นเบิ่งบ่เข้ากะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
โอ้ยเหยียบละหัน
เหยียบบ่
เด้
<laughs> มีแต่หน้ากันหน่อยหนึ่ง
อืม
หมุนป่าหมุนดงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มีฮอดก้อนหน่อไม้เด้อพี่น้องทางนี้ก็ บ่ได้เคยเข้ามาเนาะหาก็เข้ามามื้อนี้แหละ <laughs> เล็กน้อยนะกะ
โอ้ มื้อนี้ได้หลายกว่าเมื่อวานนี่ลูกเอ้ย
อ๋อวานนี้ได้น้อยบ่
โดย วานนี้แม่ก็มาเก็บอยู่นี่แหละ
มาเก็บทุกมื้อเลยพี่น้อง
เวลาลมมาเลยแม่ก็เข้ามาเจาะเก็บ
วานนี้ได้น้อยเพิ่นว่าพี่น้องมื้อนี้ได้หลายเนาะ
เมื่อวานนี่
มีแต่ใหญ่ๆ
ตาเด้
เอ้า ไปเดี๋ยวมาทำอะไร
ล มเบิดคืนเด้ค่ะตอนเช้ามันก็ลมเนาะมาหอดบ้านนี้มันก็เริ่มแล้ว
มันผมอยู่ในใบไม้เหรอ
<laughs> มาน้อยเพิ่นกันเนาะ ตุ้ยนี่เนาะ
คือรู้อยู่
แต่ว่าบ่อยากเห่า
เอาไปทั้งเป็นไหมจ๊ะ
เพิ่นเคลียร์หาได้พี่น้องมาเกาะก็ได้จังเห็นว่ะ ก็สิได้
ไปตีไงเทียม
ได้เครื่องกระตามื้อนี้พี่น้อง
ปักได้มาก่อนเลย เตรียมตาเครื่องกระตา
น้ำก็ฮู้จักเนาะเที่ยวเนาะ
เบิ้ง บริษัทเกิดน้ำที่ปักเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ปัก
เคลียร์หาปัญหาอันนั้น
ปัญหาเฮ็ดเนาะ
<laughs> ปัญหาเฮ็ด
<laughs>
ยังบ่เห็น
มันตกลงมาแผ่นมันชนได้ตองได้สั่น
เลย
เขี่ยหามกอกคุณเอาหาปัญหาเฮ็ด อยากลงไหนอย่าลงไหน
ปัญหา
ลงไปได้น้ำปัก
ก็
ดีกว่าบ่มีแนวหาเนาะ พี่น้องก็เฮ็ดจั่งใด มียามมีก็หา ยามบ่มีก็เปลี่ยนอาชีพใหม่และหาใหม่ <laughs> อันนี้ก็พอได้แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกันไป ได้น้อยก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ ออกไปเลยเด้อพี่น้องอันนี้ออกจากป่าเลย เพิ่นก็เข้ามาผู้เดียวเพิ่นก็พาพี่น้องไกลเฮือนหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีหนองอิหยังพร้อม โอ้เฮือนใกล้เนาะมีกอน้ำหมอกน้ำไม้พี่น้อง ต้นนี้ก็หวานเนาะแม่จ่อยเนาะ มันกระทันกันพี่น้องเอ้ย เคยมาเก็บขายอยู่บ่ต้นนี้
บ่
เออ
ของเขาลูก
เออ ของเขาเจ้า
เฮิงเจ้าของเขามาจอบเทื่อนึง
เป็นหมากกระทันเขาเจ้าเนาะ แต่พอแล้วสะยังดกอยู่ <laughs> มีแต่เก็บซีมเบิ่งได้พี่น้องเก็บขายบ่ได้วะ
ลูกแต่เทมกระทัน
อืม
มาเที่ยวอยากนะเอามาลูก เบิ้งเอามาสุก
เอาตัวซุกนี่เอาลูกเอา
เออเอา
อืม
ไปสุกแล้ว
หวานอยู่
เด้อ จ้าไปพี่น้อง
ต้นนี้เนื้อมันผุต้นนี้เนื้อบ่
โอ้
เนื้อมัน
แน่น
อยากเหลวๆเนาะ มันแต่กกระทันพี่น้อง
เจ้าของเพิ่นด้นๆแล้วเจ้าของเพิ่นมาเจาะวะ
กกระทันน่ะบ่
แม่น
เอาแพง
เจ้าของเขาอยู่ในเมือง
แล้วเขาอยู่ในเมืองนี่
อืม
ดอกบัวแซ่บเท่ากกมาก
เฮิงเขาก็ออกมา
กกน้ำผัดหวานเนาะ
กกนั่นหวานแซ่บนะ
<laughs> หมาเพิ่นก็ได้
อันนี้มันผาด
เนี่ยนี่หลายเถอะมาแก้วเอามาหมักชุกนี่
ขมกกนี้เนาะ
อืม
กกแซ่บกว่า
ได้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยออกไปแล้วบัดนี้
มันกินหมอเทิมมันบ่กิน
งัวก็ญาติกินน้ำคน <laughs> งัวก็ญาติมากอกน้ำคนคือกัน ตื่นแต่เช้าใครได้ไปเก็บพี่น้องเอ้ย แม่จอยเอามากอกใส่ถุงพี่น้องมาบัดนี้
มะกอกใส่ถุงพี่น้อง
<laughs> น้องเคลก็อยากซอยแล้วเนาะ
มีคนอันผากออกมาซื้อมะกอกเขาไม่จอยเพิ่นทะเลน้อยว่าไม่จอยนั้น
อืม
เรามีมะกอกเราไปเก็บมะกอกไกลเฮือนแล้วอ่ะ
ไว้ใส่แจ่วเนาะ
แม่นเพิ่นว่าสิซื้อไปไว้ใส่ตำมะหุงขายนะ
โอ
อันเขา
น้องลาตี
้
สั่งจากพันบ่ลูก
เขาสั่งซื้อ20,000นี่ ซ้ำเจ้าเคยขายอะไร
โดย
20,000เขาเจ้าผากมาซื้อ
โดย
มะกอกกระแพงนะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็
แพงแหละ
มันอึดเนาะคือแต่กี้สมัยน้องลาตีไปเก็บจากหมากก็น้องลาตี
แม่นแม่น 10หน่วย1,000
10หน่วยต่อ1,000
แม่น เดี๋ยวนี้ถือว่า
1,000 จักบาทเนาะแต่กี้
โดย
ป๊าบ1,000นี่บ่ฮู้เลยพี่น้องถูกที่สุด <laughs>
จังไรแม่ก็มักขายโยกเด้อลูก
เออ
โดยเด็ก
โดย
ตัวมักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
20,000 นี่เอาตืมเขาก็ลูกพิเศษ
พิเศษ <laughs> เออ
เอาพิเศษมาซื้อหอเทือนด้วยซะ
โดย
โดย
ตื่มให้อีกพุ่นน่ะพี่น้อง
ก็ได้ เงินพี่น้องเติมน้ำมันพาหลานไอด้าไป
อืม
โดย
โรงเรียนพี่น้อง
เอาสำนี้แหละลูก
เพิ่น โดยขอบใจเด้อโอ้ยพี่
โดย
โดยโดย
น้องเห็นว่าเป็นธงนะนี่มึงในหมากนี่นับกับบ่ไหวพี่น้อง
หน่วยใหญ่แท้เนาะ
เป็นร้อยเป็นพัน
เบิ่งคันว่าเขาไปนั่งขายคือว่า4-5หมากบ่5,000หมากละพันเลย
อืม บ่ฮอดซ้ำบ่จัก
แม่น เขาขายเดี๋ยวนี้นะแห้งน้อยลงกว่าเก่าเลยเพิ่นไปแบ่งที่ธงคายนะไม่จ่อยอันมะกอกดิบหน่วยเดียวได้
แม่น
โดย
แล้วก็มีมะเพ็ดชุกแล้วก็มีกระเทียมงีมหนึ่งเนาะละตี
แม่น
แล้วก็มีมะนาวหมากหนึ่ง
10,000 บางทีก็
อันสุดตำบักหุ่งเพิ่นนั่นได้
แม่น
โดยนั่นแหละ
แล้วจะมีมะเขือค่ายมะเขือเอิกกันนั่นก็หมากหนึ่งใส่หั่น
เพิ่นเฮ็ดสุดตำบักหุ่ง
สูตรตำมะฮงกัน
อ๋อ
โดยทงหนึ่ง10,000ได้นั่นน่ะ
น้อยๆโพด นั่นเลย
โดย
แม่ลองถามเบิ่ง
พี่น้องนี่ สมมติซื้อมะกอกใน20,000ทำนี้พี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดไปแบ่งถุงขายนะได้บักหลายๆ
กำไรทกครึ่งบ่
อิหยังก็แพงเนาะ
ขายเครื่อง
อันนี้แม่จ่อยเพิ่นก็ขายแบบอันยกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้รวมเนาะ
แม่นแล้วเป็นขายให้
บ่ได้ส่งบางทีก็
อันนี้แบบว่าไปส่งน้ำห้านเขา
อ๋อโดย
ห่านตามห่านหยังเนาะแม่
บ่ได้หลายดอกลูกเอ้ยอย่างน้อยก็30
โดย
อ๋อกัน
ถือว่าได้แหละ30มื้อหนึ่งนะ
โดย
สมมติว่า
พอได้ใช้น้ำมันเนาะ
โดย
ก็ได้ใส่น้ำมันพาหลานไปโรงเรียน
พอได้ใส่น้ำมันซื้อ แนวกินให้หลานไปกินข้าวอยู่โรงเรียน
โดยเพราะว่าตื่นเช้ามาเพิ่น
อ๋อโดย
ถ้าไปเอาบาทเดียวเด้5
ก็แต่งให้หลาน
โมงแลงเออ4
แม่น
โมงแลงแล้วไปเอาบาทมาบาทเดียว
โดย
มีแต่ตอนแรกแล้วแต่งข้าวให้เพิ่นไปนำเนาะมีแต่ของอยู่
โดย
แม่น
ของกินซื้อปิ้งนั่นปิ้งนี่ให้เพิ่น โดยพี่น้องจะลืมแม่จอยคือเก่าพี่น้องเลย
โดยขอบใจหลายๆที่มาซื้อมากอกซอยแม่นะเด้อ
โดยโดย
โดย
ลูกเด้
โดยผู้แลเพิ่นผู้แลผากมาทางในบ้านผู้แลพี่น้อง
อ
<laughs>
<laughs> พร้อมกัน
โดย วันนี้ก็สิไปได้วันนี้เนาะให้แม่หาเฮ็ดเวียกพี่น้องเพิ่นก็
โดยโดยโดย โดย
สิลากมะกอกอิหยังหั้นแหละเนาะ
โดย
เพื่อไปส่งพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยเพราะว่ายังไปส่งอยู่ห้านเพิ่น
ไปส่งน้องไอด้าแมลง
โดยขอบใจเด้อ
อีกไง
แม่น
ลูกเด้
โดย
อ
โดยแม่อยู่ดี
โดย
ให้โชคให้ลาภให้หักให้มีเด้อมาซื้อ
ไม่แห้ง
โดยโดย <laughs> โดย
มากอกซอยก็ได้
สาธุพี่น้อง
เอาไปก่อนบัดนี้แม่เอ้ยเอาสบายดีได้อแม่เด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปแล้วเด้อ
เออสบายดีสบายดี
พี่น้องป้าป้าที่
ลังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ได้ พี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางไอ้สร้างเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องไอ้โดยก็มื้อใดเพิ่นมาผู้ใดพี่น้องอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะโดยแม่จอยเพิ่นก็ไปเก็บมะกอกขายพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้าป่าพุ่นแหละผู้เดียวเพิ่นพี่น้องโดยเอาคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องอาตี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี